Jeg er klar nu. 1, 2, 3.
โดนเลยพี่ดอน
ไม่ใช่ดิ น้องก้องว่ายน้ำไม่เป็นน้องก้องบอกเอาลงไปทำไม ขึ้นมาขึ้นมา เออนี่เนี่ยปลาเห็นไหมตัวน้อยๆ
Jeg tror, det er en god idé at holde op nu. Jeg har ondt i trommehinderne.
โอ้ย
Nej, Jeppe. Det er ikke.
Jeppe, jeg gør det ikke.
แต่ nummer 2.
Lad være at gøre det. Lad være med det. Farvel.
Der kan du nu, ah, det var battery ferry tom.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ พามาชมทะเลนะคะ นี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งของประเทศเดนมาร์กนะคะ อันนี้เป็นเมืองเล็กๆค่ะ แต่สวยงามมาก สวยงามจริงๆค่ะ ชื่อเมืองว่าเมืองคอเสือนะคะ อันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเรือรบ ซึ่งทหารเดนมาร์กก็ได้ใช้เรือลำนี้ละค่ะออกรบ ดูขลังมากค่ะเพื่อนๆ ดูแบบเห็นแค่โครงสร้างแค่นี้ก็รู้แล้วว่า มันดูเห็นเป็นชัยชนะเลยค่ะ เนี่ยแค่มาจอดเทียบท่ายังไม่ได้ออกรบก็ มีความรู้สึกว่าชนะกลับมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นเรือที่ว่าใหญ่มากค่ะ ใหญ่จริงๆค่ะ ใหญ่จริงๆ นี่ก็เป็น ตึกลานบ้านช่องที่เมืองคอเสือนะคะ พาเพื่อนๆมาดูมาชมบรรยากาศ วันนี้อากาศสุดยอดมากเลยค่ะ เมื่อกี้ก็พาเด็กๆเข้าไปกระโดดน้ำนะคะ เขาก็จะมีสถานที่ ให้เด็กๆเนี่ยไปกระโดดน้ำจากที่ต่ำสุดแล้วก็สูงสุดค่ะ ก็ที่กระโดดน้ำก็จะมี เฉพาะหน้าร้อนนะคะเพื่อนๆ หน้าหนาวนี่เขาก็เก็บหมดค่ะ อันนี้เป็นเรือทหารนะคะ เรือทหารที่ออกรบ อันนี้ก็เป็นจุดที่ ดูว่าเรือลำไหนมาจอดเทียบท่ามั่ง พามาชมบรรยากาศสวยๆงามๆของเมืองท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของประเทศเดนมาร์กนะคะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ แต่สวยงามน่าเที่ยวมากค่ะ เห็นแล้วก็อดไม่ไหว เก็บภาพบรรยากาศมาให้FC ได้ดูได้ชมไปพร้อมๆกันเนาะ ภาพบรรยากาศก็จะเห็นประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าดูด้วยตาเนื้อ ของจริงเนี่ยจะสวยมากค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆค่ะ สวยแบบว่าอลังการ สวยแบบเห็นแล้วแบบ มันตื่นตาตื่นใจนะคะ อย่างเรือลำนี้ก็เป็นที่โอ้โหใหญ่เวอร์วังอลังการสุดๆ ก็จะมีเรือลำเล็กลำน้อยนะคะ จอดเทียบท่า ก็ สะพานที่เห็นนู่นไกลๆนู่นก็อันนั้นคือ สะพานข้ามไปอีกฝั่งนะคะเพื่อนๆ ความยาวสะพานข้ามฝั่งก็ประมาณ 20 กว่ากิโลนะคะ ค่าข้ามสะพานก็ ประมาณ 525 โครนค่ะ
นี่เป็นเรือหาปลานะคะเพื่อนๆ
ไปกลับ
ไม่รู้จะถ่ายอะไรมาให้ดูเนาะ ถ่ายในเรือหาปลาค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรือของ
เขาก็มาจอดเทียบท่านะคะ
ชาวประมงนะคะ ชาวประมง จอดเทียบท่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะคล้ายๆบ้านเรานะคะ แต่ว่าบ้านเมืองเขาก็จะดูสะอาดหูสะอาดตาค่ะ ดีอย่างเสียอย่างค่ะเพื่อนๆ อย่างต่างประเทศเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวไหน ต่อไหนอย่างเงี้ยเราก็ต้องห่อข้าวห่อน้ำไปด้วยนะคะเพื่อนๆ จะไม่มีร้านค้าเหมือนบ้านเราค่ะ อย่างบ้านเราพกแค่เป๋าตังไปแค่นี้จบเลยค่ะ มีร้านค้าร้านขาย ทุกตอกซอกซอย แต่ที่นี่ไม่มีนะคะ อย่างหน้าร้อนมีก็เต็มที่ก็ ร้านไอศครีมค่ะ เมืองหนึ่งก็จะมีร้านอาหารก็ประมาณแค่ร้านเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ร้านไอศครีม แล้วก็มีร้าน ฮอทดอกอย่างเงี้ยค่ะ ไส้กรอกเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะคะต่างประเทศ พูดเรื่องของกินเนี่ย สู้บ้านเราไม่ได้นะคะ บ้านเรานี่โอ้โห ขอให้มีตังค์ กินได้ทั้งวัน ที่นี่มีตังค์ก็กินไม่ได้ค่ะ เพราะไม่มีที่ซื้อ เราต้องห่อข้าวไปนะคะ เราไปไหนมาไหน ถ้าไม่ห่อไปก็อดค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย